รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับวันนี้อยู่เว็บ แอล เอ็ม เก้าสิบเก้า Star โกงไม่มี happy แน่นอนครับผม มีทุกบริการครบจบในเว็บเดียวเลยครับเอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็เล่นเกมยิงปลา FuFarmJackpot นะครับ แต่ก่อนจะไปเล่นนะครับฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และเพื่อนถ้าเกิดยังไม่มี ไอ ดี นะครับแอดมาได้นะครับที่ แอท เก้าสิบเก้า วี หก ครับผม จะมีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับเอาละครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเลยดีกว่าครับ เอาละครับที่อยู่ที่หน้าตัวเกมนะครับผม วันนี้เข้าทุนมาที่ สามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็ยิงเรื่อยๆเลยครับผมเกมนี้ก็เล่นง่ายนะครับ เน้นยิงตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้ครับผม เพราะแตกมันก็จะได้เยอะดีครับ ยิ่งพวกที่มันระเบิดนะครับ ถ้ายิงแตกทีก็บึ้มบั่มเลยครับ นี่ครับ อย่างฟักทองถ้าแตกครับผม มันจะระเบิดทั้งจอเลยครับ เน้นยิงไว้หน่อยก็ดีครับผม นี่ครับ อย่างตอนมาเยอะครับ แล้วก็สาดรัวๆนะครับ อ่า มาครับผมที่ ร้อยห้าสิบเหรียญครับผม นี่ครับผม อย่างตัวที่มีฟีเจอร์แล้วก็ยิงก็ได้ครับ มันก็จะช่วยให้แตกดีขึ้นครับผม นี่ฟักทองก็ดีครับ แต่จะแตกยากนิดนึงครับผม ว่าใจผมเล่นมาว่าฟักทองนี่น่าดีสุดเลยมั้งครับ ผมชอบมันสุดเลยมันแตกทีแบบบึ้มยกยกยกแผงเลยครับโอ้หน่อยแตกยับยับเลยครับผม ฟักทองมาแล้วครับ จัดซะหน่อยครับผม นี่ครับผม เห็นไหม แต่ยกแผงเลยครับ ได้มาที่เจ็ดร้อยกว่าเหรียญนะครับผม ครับผมแตกต่อรัวครับ ที่แปดร้อยกว่าเหรียญแล้วครับ อ่าแล้วช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับผม เล่นได้เท่าไหร่นะครับ เกมจะทบให้อีก สี่หมื่น บาทเลยนะครับผม หรือนะครับเล่นได้เท่าไหร่เกมทบไปสูงสุด สี่หมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดมาได้นะครับ ที่ แอด เก้าสิบเก้า วี หก ครับผมจะมีแอดนำหน้านะครับ แอดกันมาเยอะนะครับ ครับตอนนี้ก็ มีเงิน เอ๊ะ มีเหรียญที่หกร้อยเหรียญนะครับ ก็เท่าทุนอยู่ครับผม ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับ เนี่ยผมเนี่ยผมบอกผมเริ่มเน้นยิงตัวใหญ่ครับผมเชื่อผมครับ แตกดีอยู่ครับ นี่ครับ ฟักทอง ฟักทองครับผม ฟักทองก็ดีครับ นี่ผม ช้างครับ ช้างก็แตกก็เยอะอยู่ครับ ช้างไม่แตกครับผม ฟักทองมั้งครับผม โอ้ พาแตกลูกที่สองนะครับ ฟักทองเนี่ย แตกดีจริงเลยครับ นี่มีมาที่เก้าร้อยนะครับผม เห็นไหมครับผมบอกว่า ให้เน้นยิงบ่อยๆฟักทอง แตกง่ายอยู่ครับ มันก็ยิงต่อเลยครับผม ถังถังถัง โอ้ถังไหลวนจังเลยครับ ไม่แตกดี อ่าแตกแล้วครับผม โอ้ถังแตกรัวเลยครับ สองถังติด หีบสมบัติก็มาครับผม อ่าช่วงเวลาเก็บเกี่ยวมาแล้วครับ มาถึงเวลาที่เราจะบวกบวกบวกแล้วครับผมอ๋อมาถึงก็บวกเลยครับ โหแป๊บเดียวผมขึ้นมาพันแปดพันเก้าแล้วครับ โอ้ยขึ้นมา สองพัน นะครับ ตอนนี้เท่ากับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับ เอาให้ได้กำไรเลยครับผม ตอนนี้ถ้าเป็นเงินก็ น่าจะสักพันห้านะครับผม หืมทำไมวันนี้มัน แตกหนักแตกดีจังเลยครับ แป๊บเดียวครับผม บวกมาที่พันห้านะครับ เอา Demon Season อีกรอบนะครับผม อ๋อ กลับมาแล้วปกติแล้วครับ หืมเมื่อกี้มันช่วงเวลาเก็บเกี่ยวจริงครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวนะครับ นี่ครับผม สามพันห้าแล้ว โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ได้ยอดแล้วครับ อืม โอ้ยจะได้กำไรเป็นพันแล้วครับ ตอนนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์เยอะนะครับ